สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ด้วยนะครับ วางแผนจัดการความสัมพันธ์ในอีก 4 วันนับต่อจากนี้ ไม่ว่าคุณจะดิวเรื่องดิวกับเขานะ หรือความสัมพันธ์เนี่ย เรามาดูซิว่าเราจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ หรือทำให้ข้อตกลงหรือความสัมพันธ์มัน success เราจะทำยังไงดี ในอีก 4 วันนับต่อจากนี้ในเรื่องความสัมพันธ์ เราจะดีลกับเขายังไง ใบแรกครับ มาเลยใบแรก ราชาไม้ มันต้องโฟกัสที่เป้าหมาย ราชาไม้คือในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย โอเคแหละ ไม่ว่าผมมองว่าคุณอาจจะเป็นใหญ่นะ อาจจะใหญ่กว่าเขาหรืออยู่เหนือกว่าเขาเนี่ย แต่ในเรื่องของการดีลสัมพันธ์นะ ดีลความสัมพันธ์นะ เราไม่อยากให้เอาเรื่องของอายุวัยวุฒิคุณวุฒิมาเกี่ยวข้อง เราอยากให้ไปโฟกัสในเรื่องเดียวกันนะ คุณกับเขาอะกำลังโฟกัสเรื่องอะไร นี่คือใบแรก เรื่องของการโฟกัสวิสัยทัศน์ความคิดอะไรอย่างนี้นะ ไม่เกี่ยวกับอายุละ ไม่เกี่ยวกับอายุ ไม่เกี่ยวกับ วุฒิภาวะอะไรทั้งนั้นอยู่ที่การโฟกัสว่ามองเห็นสิ่งเดียวกันไหม ถ้าเป้าหมายเดียวกันก็โอเคดีลต่อ ใบที่สองครับ อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป อะไรที่มันจบแล้วก็จบไป อย่ามาฟื้นฝอยหาตะเข็บ ไม่ควรเอาเรื่องเก่ามาพูด โฟกัสไปข้างหน้า อย่าเอาเรื่องเก่าๆในอดีตมาพูดคุย8 เหรียญ เดิมๆซ้ำๆกิจวัตรอะไรที่เป็นเดิมๆซ้ำๆใบเนี้ย8 เหรียญเนี่ย ทำยังไงให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น เราต้องเอาใจใส่ เอาทำแบบเดิมซ้ำๆเนี่ยเอาใจใส่เขา ทุกคนชอบคนเอาใจใส่ทุ่มเท และสุดท้ายครับ เราจะดีลเขาไง การพูดคุยการไว้วางใจ เราได้มาละ4 ใบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกัน ราชาไม้ ดูซินักเรียนนักศึกษาครับ เราเห็นอะไรในราชาไม้ คุณต้องเป็นฝ่ายคุมเกม คุมจังหวะ ใช้ความมั่นใจ ใช้ความเป็นผู้นำ กำหนดทิศทางความสัมพันธ์ อย่างเงียบ อย่าปล่อยลอย คือมันต้องมีความชัดเจนอะ เห็นไหมล่ะ มันต้องมีความชัดเจน โฟกัสไปจุดเดียวกันหรือเปล่า นี่ไง คุณต้องเป็นคนคุมเกมนี้นะ ในการดีลครั้งนี้จะให้การดีลครั้งนี้ประสบความสำเร็จคุณต้องเป็นผู้คุมเกม การเขาคำว่าเป็นผู้คุมเกมคืออะไรอย่าปล่อยลอยอย่าปล่อยจอยหรืออย่าไม่มีหลักลอยอะไรทั้งนั้น อยากให้สำเร็จคุณต้องควบคุมเกมเอง คุมเกมคุมจังหวะมีความมั่นใจมีความเป็นผู้นำกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ เป็นฝ่ายรุก ไม่ใช่เป็นฝ่ายรับ ต้องชัดเจนเห็นไหมครับ นะ มีการเปลี่ยนแปลง ที่ชัดเจนขึ้น บางสิ่งต้องปิดจบลงแล้ววางลงเรื่องเก่าในอดีตเห็นไหมเพื่อให้พื้นที่ใหม่ อย่ายึดติดกับรูปแบบเก่าๆถ้าคุณอยากจะดีลกับเขาอะไอ้วิธีการเดิมๆมันเชยแล้ว ลองใหม่ แล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงอดีต คุยกันเรื่องของอนาคต อดีตกับปัจจุบันไม่ต้องคุยคุยกันเรื่องอนาคตอย่างเดียวโฟกัสที่จุดหมายเดียวกัน แล้วก็ พากัน ในที่หมายถึงว่าคุยแต่เรื่องของอนาคต future ทำอย่างไรอย่างเงี้ย เพื่อว่าทำอย่างไรเพื่อไปถึงเป้าหมาย คุยกันเรื่องอนาคตวางแผน ตั้งใจจริง จริงจังทุ่มเทมุ่งมั่น ลงทุนลงแรงไม่ใช่แค่คำพูดแต่ต้องเป็นการกระทำ ทำแบบซ้ำๆด้วยนะทำอย่างต่อเนื่องด้วยนะ นี่แหละความสัมพันธ์มันถึงจะ เข้าอกเข้าใจแน่นแฟ้น เราจะดีลกับเขาเราก็ต้องแสดงความจริงใจ มองไปจุดหมายข้างหน้านู่น พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ได้เสมอ ถ้ากฎเกณฑ์นั้นมันไม่สอดคล้องกับ อนาคต เห็นไหม และสองถ้วยครับ สองถ้วย การเชื่อมโยงจิตใจจริงใจและชัดเจนมีอะไรคุยกัน อย่าหมกเม็ด มีอะไรต้องคุยกันเปิดเผยจริงใจ เพราะฉะนั้นในสี่ใบเนี้ย เราสามารถสรุปได้ว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์ใน4วันนับต่อจากเนี้ยสำหรับคนที่มาดูคลิปเนี้ย ต้องพูดแต่ความจริงเลยนะ ต้องพูดแต่ความจริง เลิกทำในสิ่งเดิมๆนะ พูดความจริงนะทำแต่ เลิกพูดทำนิสัยเดิมๆไม่เอาแล้วนะเลิกทำในสิ่งเดิมๆแล้วเปลี่ยนใหม่แล้วนะนิสัยเก่าๆไม่เอาแล้ว มีความสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย พูดคุยอย่างจริงใจ พูดความจริงแล้วก็ต้องจริงใจด้วย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้จะเดินหน้าไปได้ถ้าคุณมีความเป็นผู้นำกล้าพอที่จะพูดความจริงกล้ายอมรับการเปลี่ยนแปลงใส่ใจในคำพูด แล้วก็เข้าอกเข้าใจ แต่คำนี้สำคัญนะเข้าอกเข้าใจนะ ทำยังไงให้เขารู้สึกว่าโอ้โห เราเชื่อเธอแล้วแหละเราเข้าใจแล้วแหละเธอจริงใจมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ย มันก็เป็นหลักพื้นฐานของความสัมพันธ์เลยนะ พูดตรงๆจริงใจทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อยู่ใน หลักเกี่ยวกับการครองตน ในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าคุณอยากจะดีลงาน กับเขานะอยากจะดีลกับคนคนนี้อยากจะดีลกับบริษัทเนี้ย แน่นอนเราต้องใช้ความจริงใจเข้าแลก แล้วก็เสนอกลยุทธ์ใหม่ๆเสนอวิธีการใหม่ๆแล้วก็ต้องแสดงความจริงจังว่า คุณทำได้ แต่ถ้าเป็นในแง่ของความรักแหละ อยากจะไปง้อเขาอ่ะคุณก็ต้องแสดงให้เขาเห็นว่าคุณมีความจริงใจที่จะแก้ไขตัวเอง นั่นแหละ ถึงจะดีขึ้นนะใน4วันเนี้ยคุณจะต้องพบเจอกับเหตุการณ์อยู่ประมาณนี้ลองดูนะครับใช่หรือไม่ โอเคครับและนี่คือข้อมูลจากไพ่ที่มาถึงคุณในคลิปนี้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดรับข้อมูลดีๆจากไพ่ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ